ใส่คนงานที่นอน อย่าไปทางหน้า เดี๋ยวผีชนเข้าไปเนี่ยตัวเองวันนี้ ถ้ามันผี เฮี้ยนเนี่ยสวดไปชนใคร ไงก็คงมีนะผีมันแรงมันกลัวเรามันรีบหนีอ่ะ อุตรัญชาติสัมราชากุเวโลตปัสสะสติยัคขานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะ ภะโวอิทนามามหาปรายิทิมันโตจุติมันโตนะวันโตยสสิโนโมธัมมานาภิกขมุหูนังสามิติมนัง สุนาตุเมวันเตสังโฆโยโสสังเขนะตังติชีวเรนะปตวิเดสาโนเมจติติยกติวิวาโส สมุกโตสมนายะเอสายตินะถอดโมถอดพุทธถอดกัดขึ้นออกระยะนะโมพุทธายะมหาอุพุทธังถอดธัมมังถอดสังฆังถอดพุทธกัจจัตธัมมากัจจัตสังฆังกัจจัตปัสสติเตกัจฉามุเมโอกาเสติไทยนะถอดโมถอดพุทธถอดกัดขึ้นออกระยะ นะโมพุทธายะมหาอุพุทธังถอดธัมมังถอดสังฆังถอดพุทธกัจจัตธัมมากัจจัตสังฆังกัจจัตปัสสติเตกัจฉามุเมโอกาเสติไทย นะถอดโมถอดพุทธถอดกัจจัตออกระยะนะโมพุทธายะมหาอุพุทธังถอดธัมมังถอดสังฆังถอดพุทธกัจจัตธัมมากัจจัตสังฆกัจจัตปัสสติเตกัจฉามุเมโอกาเสติไทย ยันตุนิมิตังอุปตวันตันตรายโยโรโคปยตุกาปะทังปยังจโตปุรภาปะปะโหตุสุปินังอากตังพุทธานภาเวนวินาสเมนตุยันตุนิมิตังอุปตวันตันตรายโยโรโคปยตุกาปะทังปยังจโตกเนปะปะโห ตุสุปินังกันตังธรรมานภาเวนวินาสเมนตุยันตุนิมิตังอุปตวันตันตรายโยโรโคปยตุกาปะทังปยังจโตทักขิเนปะปะโห ตุสุปินังกันตังสังขารภาเวนวินาสเมตุยันตุนิมิตังอุปัตวันตันตรายโยโรโกปยตุกาปะทังปยังจโตวรติปะปะโก ตุสุปินังกันตังพุทธานภาเวนวินาสเมตุยันตุนิมิตังอุปัตวันตันตรายโยโรโกปยตุกาปะทังปยังจโตปัสเมปะปะโก ตุสุปินังกันตังธรรมานภาเวนวินาสเมตุยันตุนิมิตังอุปัตวันตันตรายโยโรโกปยตุกาปะทังปยังจโตปายะเพ ปาปะโหตุสุปินากตังสังขารภาเวนะวินาสเมตุยันตุนิมิตังอุปัตวันตันตรายโยโรโกปยตุกปะทัง พยังชาตุอิสเนปาปะโหตุสุปินากตังสังขารภา เวนะวินาสเมตุยตมิตังปัตตันตรายโยโลโกยตุกะปะตังยังจาโตจิตอาทิโชจันโตอังกโลปุตมาสุกโลสโลเกตุมาโรปะปะโหตุสุวินากตังสังภเวนะวินาสเมตุ จบ ปัสสัมสัมวิสัเทวะองค์การว่า ถ้าผีเข้ามาก็อิมัสมิงเขามีมังเทวสังวสังโป ไอ้ที่ว่าเราผีสัญญาสิญญาและที่ว่าผีหลอกคนเดียว ไม่ได้คิดถึงเหตุผลเลย คนที่มาอยู่มารักษาตัวหรือมาตายที่โรงพยาบาล ยังไม่ตายเขาก็เรียกว่าผีบ้าแล้ว ไอ้จากคนมีพลังผีเพิ่มขึ้นไปยุ่งกับเขา ไปจากเรื่องมันมีช็อตไฟเขาก็ไม่ได้ ยานอนหลับก็ให้ไม่ถึง เขาเรื่อง ยังไม่ตายเอากินยาบ้าง เขาเรียกว่าอะไรนะกล่อมบ้างพูดกล่อม ไฟบ้างยังได้ไปชักไฟผีไปเสียหน้าตายแล้วไม่มีแล้วมันก็ต้องว่าเพิ่มมันมีพลังเพิ่มไปปล่อยเขาเล่นสนุกสนุก ให้หลวงพ่อไปไล่นี่มันไม่น่าไล่เลย ที่จริงขณะเขาเป็นคนภูมิต้านทานยังสูงเลยนะ รู้ไหม คนที่ทั่วไปนี่ กินอาหารแสลงก็ท้องเสียท้องเสีย ผีบ้ามันมีภูมิคุ้มกันเก็บกินของมันตอนสึ่งน่องเหม็นในถังขยะมันไม่เห็นเป็นไร คนดีๆดูกันนิดหน่อยก็กลัวไม่ใครหรอกมันนอนกลางถนนในยุงตอมผึ่ง ไม่เป็นไรเขาเรียกว่า มันมีภูมิต้านทานสูง พูดง่ายกับผีหุ้มคอ อันนี้ก็ ให้ใช้หัวใช้สมอง เอามาใช้ นะพวกผีทั้งหลายว่าท่านกำลังไม่รีบมานะคุ้มครองกันช่วยหน่อยช่วยโน่นช่วยนี่ว่าไปที่จะช่วยหนุนกองสลากให้ เจ้าพนักงาน ทุกก็ได้ ผีบ้าบอกไม่ถูก รู้จักขอ ไม่จะคุยกับมันแบบทักทายยิ้มยิ้มผีผีไม่ตัวด้วย